แสงตะวันสาดส่องทั่วท้องฟ้า เหล่านกกากู่ร้องก้องไพรสน เป็นสัญญาณการเริ่มต้นในบัดดล สัตว์และคนต่างหวังได้ดังใจ ล้วนต้องการความมั่นคงและมั่งคั่ง เสริมพลังแห่งชีวิตให้สดใส ทุกสาระค้นหาได้ดังใจ ติดตามในสุริยันและจันทรา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะคะ ด้วยรายการสุริยันจันทราที่นี่ WBTV กับดิฉันตรีเนตรนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอเรียนว่าเรายังคุยกันเรื่องช้างต่อนะคะ บอกแล้วนะคะว่าช้างเนี่ยตัวใหญ่เราคุยกันต้องใช้เวลาหลายตอนทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องของช้างนั้นช่วงแรกเราจะคุยกันในช่วงของ Human Zoo นะคะ เพราะว่า Human Zoo นั้นในแต่ละรายการของเราในแต่ละสัปดาห์ เราจะคุยกันเรื่องหลากหลายสาระ โดยเฉพาะพฤติกรรมของมนุษย์ที่เกี่ยวพันกับสัตว์นั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากเบรกเช่นเคย จะเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยนะคะ คือการวิเคราะห์ชีวิตกับฮวงจุ้ยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นตอนที่ว่าแก้ไขปัญหาบ้านร้อนรุ่มต่อจากคราวที่แล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ คราวที่แล้วเราคุยเรื่องของช้าง แค่เราเลือกว่าอวัยวะที่สำคัญของช้างมีอะไรบ้าง เรานำมาเล่าสู่กันฟัง และเราก็จะพบว่าอวัยวะของช้างแต่ละจุดนะคะ มีผลกับตัวของช้างมากมายทีเดียว เพราะว่าช้างนั้นเป็นสัตว์ถ้าโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในป่าลึกหรือป่าดงดิบที่มีต้นไม้ใหญ่มากมายทีเดียว เพราะว่าตัวของช้างนั้นถูกกำหนดโดยธรรมชาติให้อยู่ในป่าลึก เพราะว่าตัวเขา มีกำลังแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ ขาช้างก็ใหญ่นะคะ งวงช้างก็มีพลังงาก็แหลม สามารถเจาะพื้นดินเพื่อหาแหล่งน้ำขุดรากไม้ได้ ซึ่งมนุษย์โบราณนั่นแหละค่ะ คงได้อาศัยพฤติกรรมของช้างในการดำเนินชีวิต ที่มีการคิดจอบเสียม ไปขุดหารากไม้ หาหัวพืชเขาเรียกว่าก็เป็นหัวคือต้นไม้ประเภทที่มีหัวนะคะ เพื่อนำมาเป็นอาหารก็นั่นแหละค่ะ ก็คงจะเลียนแบบพฤติกรรมของช้าง ช้างเนี่ยเขาใช้งาค่ะ เจาะลึกมาก แล้วก็ขูดเปลือกไม้ออกมา ก็มนุษย์ก็ใช้ตัวนี้มองถึงมีการพัฒนามาเป็นมีด หรือเป็นของแหลมมีคม รวมทั้งเอามาใช้ในการหาอาหาร ในการล่าสัตว์นะคะ ก็มนุษย์เลียนแบบพฤติกรรมของช้างไม่ใช่น้อยทีเดียว และหลังจากนั้นบางคนเมื่อมีการพัฒนาขึ้นมา ก็จะมีการผลิตอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นโลหะหรือเป็นไม้ ที่เหลาให้เป็นแหลมๆเหมือนงาช้าง ไว้สำหรับล่าสัตว์ หรือป้องกันตัวเองในยุคโบราณ และปัจจุบันก็กลายมาทำเป็นพวกเหล็กหรือเป็นโลหะขึ้นมาแทน เห็นไหมคะว่ามนุษย์เรานั้นได้อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสัตว์ป่านะคะ มากันอย่างเขาเรียกว่าสมดุลและพอเพียง มีการเลียนแบบพฤติกรรมซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะคือที่มาของรายการช่วงแรกของเราคือ Human Zoo ค่ะ เพราะในปัจจุบันนั้นเราเริ่มกำลังจะมีการเขาเรียกว่าอยู่ในวัฏจักรช่วงขาลง ที่มนุษย์กับสัตว์มีอะไรที่ค่อนข้างจะเหมือนกันแล้วนะคะ ถ้าไหนๆเราจะเลียนแบบสัตว์ หรือจะให้สัตว์เลียนแบบเรา เราก็คงต้องเลือกสิ่งดีๆ เอามาคุยกันแล้วล่ะค่ะ คราวที่แล้วคุยถึงเรื่องหูของช้าง ก็ขอเรียนว่าหูของช้างนั้นนะมีประโยชน์สำหรับช้างมากทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะว่ามีแต่ความใหญ่นะคะ ให้ดูแล้วเหมาะกับตัวช้าง แล้วก็ประหลาดกว่าหูของสัตว์อื่นๆ นั่นก็คืออันดับแรก หูของช้างนั้นเขาธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้รักษาความสมดุลอุณหภูมิร่างกายของช้างได้ด้วย เวลาช้างมีรู้สึกว่าตัวเองเขาร้อน หรือยามที่อากาศร้อนจัด ช้างก็จะมีการกระพือหูนะคะ เหมือนที่น้องๆอาจจะเห็นตามสวนสัตว์ต่างๆ มีการกระพือหูอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการโบกพัดสร้างลมอ่อนๆนะคะ เหมือนกับมนุษย์นะคะที่ใช้พัดเวลาเรายุคโบราณเราไม่มีพัดลมเราไม่มีไฟฟ้า เราก็ใช้พัดคือใช้ใบไม้หรือใช้กระดาษ หรือบางคนก็ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครมือใหญ่นี่โชคดีหน่อยนะคะ ก็สามารถโบกพัดลมให้กับตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องอาศัยพัดที่ต้องไปซื้อด้วยราคาแพงเห็นไหมคะ บางคนก็ใช้ใบไม้นี่แหละค่ะ ก็แสดงว่ามนุษย์สังเกตหูช้างในโบราณไงคะว่า ถ้าหูช้างมีการกระพือปั๊บลมก็เกิดมนุษย์ในโบราณบรรพบุรุษของเราก็คงคิดวิธีการสร้างพัดขึ้นมา ก็ดูจากหูช้างนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ รูปลักษณ์ก็คล้ายกัน การที่หูช้างทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเมื่อมีลมอ่อนๆเข้ามาเนี่ยเป็นการลดอุณหภูมิหลอดเลือดพื้นผิวหนังของเขาค่ะ ถ้าดูว่าช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย สังเกตหูก็ต่างกันค่ะ ช้างของแอฟริกานั้น หูเขาจะใหญ่กว่าช้างเอเชียมากเลยค่ะ เพราะว่าอากาศ ที่โน่นก็คือหมายถึงที่แอฟริกานั้นร้อนมาก เพราะว่าแอฟริกานั้นจะมีที่ตั้งอยู่ใกล้ศูนย์สูตรค่ะ อากาศจะร้อนจริงๆนะคะ แต่ส่วนเอเชียเรานั้นจะยังห่างไกลความร้อนไม่เท่ากับแอฟริกา ช้างก็เลยไม่จำเป็นต้องมีหูใหญ่ไว้เกะกะไงคะ ถ้าใหญ่เกินไปอาจจะหนักเป็นภาระสำหรับช้างก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ช้างธรรมชาติก็สร้างทุกอย่างให้สมดุลและพอเพียง ไม่ใช่ว่าช้างแอฟริกาถ้าหูเล็กก็จะแย่ เพราะเขาร้อนมาก หูเล็กก็ช่วยทำให้เขาไม่สามารถผ่อนคลายความร้อนได้ตามที่ควรจะเป็นค่ะ นอกจากนั้น หูช้างนั้นยังมีไว้เพื่อข่มขวัญศัตรูคู่ต่อสู้ค่ะ เวลาเขาเจอคู่ต่อสู้นั้น ช้างก็จะใช้การแสดงออกโดยการกางหูออกกว้างที่สุดค่ะนะคะกางหูทั้งสองข้างเหมือนปีกนกเลยค่ะ ให้ออกให้กว้างเพื่อทำให้ดูว่าของตัวเขานั้นยิ่งใหญ่มากและเขามีความสง่างามน่าเกรงขามหรือมีอำนาจเหนือกว่าคู่ต่อสู้เป็นการเขาเรียกว่าคล้ายๆสุภาษิตที่บอกว่าตัดไม้ข่มน้ำนั่นแหละค่ะคือทำให้เห็นกลางหูมาใหญ่แล้วก็ช้างอื่นเห็นหูใหญ่ปั๊บก็ตกใจอาจจะวิ่งหนีไปก็ได้ค่ะ และนอกจากนั้น หูของช้างเนี่ยช้างยังใช้ประโยชน์ในช่วงการผสมพันธุ์ค่ะ เวลาจะในช่วงสัตว์โดยเฉพาะช้างจะผสมพันธุ์นั้นตัวผู้ค่ะเขาจะใช้วิธีการพัดหูหรือกระพือหูคนนั้นเนี่ยเพื่อปล่อยกลิ่นตัวของตนเองออกไปจากต่อมที่อยู่ใกล้หูค่ะเพื่อให้กลิ่นนั้นออกไปได้ไกลที่สุดเพราะลมจากการที่ช้างนั้นกระพือหูเขานั้นน่ะไปได้แรงและไกลค่ะแล้วกลิ่นของเขานั้นก็จะไปได้เขาเรียกว่าไกลมากๆเพื่อเป็นการบ่งบอกให้ตัวเมียได้รู้ว่านี่คือกลิ่นของช้างตัวผู้ในช่วงที่เขาจะผสมพันธุ์ค่ะ ท่านผู้ชมคะเรารู้เรื่องเขาเรียกว่าเรื่องราวของช้างว่ามีอวัยวะอะไรที่สำคัญบ้างเรามาคุยดูที่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นั้นช้างเขาอยู่กันอย่างไร เราดูแค่คร่าวๆนะคะว่าช้างอยู่ยังไงเหมือนมนุษย์หรือไม่คล้ายกันเลยค่ะท่านผู้ชมโดยเฉพาะช้างตัวเมียนั้นเขาจะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวค่ะ ในชีวิตของเขานั้นจะมีครอบครัวช้างนะคะ ทั้งชีวิตนั้นเขาจะมีการนำทีมโดยเพศเมียค่ะที่มีอายุมากที่สุดในครอบครัวช้างนั้นตัวเมียค่ะจะถือเป็นครอบครัวก็จะมีแม่มีลูกมีพี่มีป้ามีนะเหมือนคนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็ช้างตัวเมียที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นแม่ที่อายุเยอะที่สุดนั้นเราเรียกกันว่าแม่แปรกค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นช้างตัวผู้นะคะเมื่อโตเต็มวัยอย่างเต็มที่แล้วหรือจะเรียกว่าแก่ว่างั้นเถอะค่ะเขาจะอยู่อย่างสันโดษ จะไม่มีครอบครัวเหมือนช้างตัวเมียเห็นไหมคะท่านผู้ชมช้างมีอะไรอะไรหลายอย่างในการดำเนินชีวิตหรือในการอยู่ร่วมกับสังคมคล้ายมนุษย์เลยค่ะจนเราไม่แน่ใจซะแล้วนะคะว่าช้างเลียนแบบคนหรือคนเลียนแบบช้างกันแน่อาทิเช่น พฤติกรรมของช้างตัวเมียค่ะหรือช้างตัวผู้เมื่อเขาอยู่ในครัวเรือนเป็นลูกช้างอยู่นะคะเมื่อเขาเริ่มเติบโตถึงวัยเจริญพันธุ์เขาก็จะต้องออกไปสร้างครอบครัวของตนเองใหม่เหมือนมนุษย์เลยไหมคะที่ต้องออกไปมีครอบครัวมีชีวิตคู่ของตนเองก็แยกครอบครัวออกไปจากอ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่นะคะนั่นคือเป็นการสร้างสังคมย่อยขึ้นมาเรียกว่าสังคมครอบครัวช้างค่ะนะคะแต่ ช้างถึงแม้เขาจะแยกครอบครัวไปแล้วก็ตามเขาก็ยังสำนึกนะคะว่าเขาโขลงใดหรือกลุ่มใดนะของช้างนั้นเป็นญาติของเขาหรือเปล่าหรือไม่ใช่ญาติเห็นไหมคะแสดงว่าช้างยังมีอะไรที่อาจจะดีกว่ามนุษย์บางกลุ่มที่เขารู้จักรักพวกพ้องและรู้จักคำว่ากตัญญูไงคะถ้ารู้ว่าเป็นญาติของตัวเองนั้นเขาจะไม่มีการทำร้ายกันนะก็มีการรักเผ่าพันธุ์นี่แหละค่ะก็คือสัญชาตญาณของช้างเที่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนดีที่เราน่าจะนำมาดูเป็นต้นแบบค่ะ แล้วก็ช่วงที่ช้างเนี่ยที่เขาถือว่าดุร้ายที่สุดก็คือช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่เรารู้จักกันว่าช่วงที่ช้างตกมันนั่นเองล่ะค่ะ ช่วงนี้ช้างตัวผู้นะคะ จะรู้สึกดุร้ายแล้วเขาก็จะต่อสู้กับช้างทุกตัวที่เป็นตัวผู้ด้วยกันค่ะที่เขาเจอนะคะแล้วก็ช้างตัวผู้นี้เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวโขลงช้างตัวเมียค่ะเพื่อที่จะเป็นการเลือกคู่หรือว่าเลือกเฟ้นนะคะหาคู่คือตัวเมียนะคะที่ตนพอใจและเข้ากันได้ดีนะคะก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะแหมท่านผู้ชมคะฟังตรงนี้แล้วขอหยุดสักนิดหนึ่งเลยเพราะน้องๆเยาวชนรู้สึกไหมคะว่าทำเหมือนคนหรือเหมือนมนุษย์เลยนะคะเหมือนกับหนุ่มจีบสาวเลยก็มีการเลือกสาวตามสเปคยังไงอย่างนั้นเลยนะคะก็มีการไปเลือกมีการจีบใช้เวลาในการจีบไม่ใช่น้อยทีเดียวค่ะนะคะแต่ทว่าช้างนั้นตัวเมียนะคะก็มีเขาเรียกมีแนวคิดมีพฤติกรรม ไม่ต่างกับสุภาพสตรีของเราเหมือนกันนะคะแต่ช้างตัวเมียก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนสุภาพสตรีก็มีสิทธิ์เลือกว่าใช่หรือไม่ใช่สำหรับคนที่มาจีบเรานะหรือจีบเขาคือช้างตัวเมีย เพราะฉะนั้นช้างตัวเมียนั้นวิ่งเร็วค่ะสัญชาตญาณโดยธรรมชาติให้ช้างตัวเมียวิ่งเร็วกว่าช้างตัวผู้นะคะเพราะฉะนั้นช้างตัวผู้ต้องทำงานหนักหน่อยละค่ะถ้าหากว่าเกิดช้างตัวผู้ไปชอบช้างตัวเมียตัวใดนะตรงสเปคแต่ช้างตัวเมียไม่โอเคด้วยนะคะตัวผู้ก็คงต้องไล่ล่าจนเหนื่อยแน่นอนเพราะเธอจะวิ่งหนีค่ะนะคะก็คล้ายๆกับหนุ่มจีบสาวนั่นหมายความว่ารักแท้หรือรักจริงแล้วต้องอดทนขยันจีบขยันทำดีให้เธอใจอ่อนนะคะไม่ใช้การเขาเรียกวิธีการเล่ห์เพทุบายหรือกำลังเพราะนั้นต้องเอาอย่างช้างเถอะค่ะ แล้วน้องๆเยาวชนหรือท่านผู้ชมคะเคยเห็นช้างจีบหรือเกี้ยวพาราสีกันไหมคะ ถ้าเห็นจะพบเลยว่ามีอะไรหลายอย่างคล้ายคนเช่นกันค่ะตัวผู้จะใช้จมูกดุนแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าคล้องงวงเข้าด้วยกันกับตัวเมียที่เขาจีบอะค่ะและถ้าหากว่าตัวเมียพอใจก็จะมีการขานรับด้วยวิธีการเช่นเดียวกันนั่นคือใช้จมูกและงวงมาเขาเรียกว่าคล้องรัดด้วยกันเช่นเดียวกันค่ะนะคะและสำคัญยิ่งกว่านั้นใช่จะมีแค่เพียงมนุษย์เท่านั้นนะคะที่ชอบหรือว่าเขาเรียกว่าชอบเพศเดียวกันหรือที่เขาเรียกว่ารักไม้ป่าเดียวกันช้างก็เป็นค่ะนะคะมันยังมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยโดยธรรมชาติมีช้างตัวผู้นะคะก็มีการเกี้ยวพาราสี ชอบช้างตัวผู้ด้วยกันค่ะนะคะโดยการใช้งวงวางไปบนหลังช้างของอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นการแสดงว่าเขาชอบและต้องการจะผสมพันธุ์ด้วยกับช้างตระกูลเดียวกันคือตัวเขาเรียกเพศเดียวกันช้างตัวเมียก็เหมือนกันค่ะแต่เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองเห็นไหมคะยิ่งฟังเรื่องของช้างยิ่งใกล้ตัวมนุษย์มากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะนี่คือเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันเรามาดู เรื่องสติปัญญาหรือสมองของช้างกันบ้างสิคะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีอะไรคล้ายกับมนุษย์ตัวใหญ่กว่ามนุษย์แล้วก็มนุษย์ตัวเล็กกว่าช้างและทำไมช้างมีอะไรคล้ายมนุษย์มันจะต่างกันตรงไหนถ้ามองแล้วเนี่ยสมองของช้าง ครูบาอาจารย์ผู้รู้ในเรื่องของช้างท่านได้มีการค้นคว้าและบันทึกไว้เป็นตำราว่าสมองของช้างนั้นคล้ายคนค่ะในแง่ของโครงสร้างความซับซ้อนและแนวคิดหลายๆอย่างของช้างนั้นคล้ายของคนหรือคล้ายมนุษย์มากเช่น ช้างนั้นเนี่ยสมองเขาเนี่ยถูกปลูกสร้างให้เห็นประโยชน์ส่วนรวมค่ะมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนี่คือสมองหรือสติปัญญาช้างนะคะท่านผู้ชม รวมทั้งช้างนั้น จะมีถูกสร้างสมองไว้ให้รู้จักการเล่นค่ะมีการเล่นกับอุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมคะที่มนุษย์เราไปจับช้างมาให้เล่นกิจกรรมต่างๆยกซุงเล่นลูกบอลนู่นนี่นั่นคือสมองของเขาเนี่ยธรรมชาติมีการสร้างไว้ว่าให้สามารถรู้จักการเล่นอุปกรณ์ต่างๆที่อาจจะโดยธรรมชาติหรือมนุษย์นำมาให้เขาเล่นแล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นช้างยังมีอารมณ์ในแง่ของความสงสารค่ะและก็การรู้จักตนเองนะคะรู้จักให้มีอารมณ์ของความเศร้านะคะ ความสงสารหรือการรู้จักตนเองและอารมณ์ความเศร้าเห็นไหมคะในมนุษย์ก็มีเพียงแต่ว่ามนุษย์บางคนหรือมนุษย์บางกลุ่มอาจจะลืมว่าสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้ในสมองนั้นให้เรามีเขาเรียกว่าอารมณ์ความเศร้าความสงสารหรือการรู้จักตัวตนของตัวเองเป็นอย่างไรอาจจะลืมไปชั่วขณะถ้าปล่อยเหตุการณ์อย่างนี้เป็นมานานนะคะก็อาจจะทำให้เรานะคะก็เรียกอายช้างได้ค่ะ